สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องครับ ได้เป็นกระเพาะปลาครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดครับ เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดยังไงครับ มาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บบ่าวต้อมครับ ที่โถ กระเพาะปลาพี่น้อง บ่ได้กินโดนเนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง มามามา มาแซ่บๆบ่าวต้อมครับ ลองซิมก่อน เป็นกระเพาะปลาพี่น้อง แซ่บของเพิ่นพี่น้อง ซ้อนน้อย มันบ่ถึงใจ เอาซ้อนใหญ่ๆจั่งสะใจดีพี่น้อง ป๊าดที่โถ โอ้ย โดนๆบ่าวต้อมซื้อมากินเทื่อหนึ่งพี่น้อง บ่ค่อยได้กินดูครับ โอ้ย เส้นมัน ครับผมพี่น้อง แบบเกลือย่างพี่น้อง โอ้ เลือดเพิ่นให้ก้อนแบบชิ้นแบบใหญ่เลยพี่น้อง ลองชิ้นเต็มช้อนเลยครับเนี่ย ป๊าด คำเดียว ครึ่งถ้วยพี่น้อง โอ้ย บ่มีไผกล้าไปเลี้ยงพี่น้อง กินหลายๆ เอ้า คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ช่วงนี้บ่าวต้อมก็บ่ค่อย กินบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง ขนาดกินบ่ได้นะเนี่ย <laughs> โอ้ย ซดสองคำ เกือบเบิดถ้วยอะ กระเพาะปลาพี่น้อง ไข่นกกระทา แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ กระเพาะปลา แกมกับผักสดๆ เข้ากันคักขนาดครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจะไป กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ